แก้ตัวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องถามกรรมการปล่อยว่าวเด้อ
หมายเลข19พร้อมแล้ว
มาทางหมายเลข 19ครับ มาทางหมายเลข19ครับ
19ทีมว่าวบายสุภกิจ
หมายเลข 19 นะครับ
ทีมว่าวบายสุภกิจ19อ้าวพอเจ้าของมาดึงออกฮะ
หนึ่งออกได้เอาหมายเลข9ขึ้นไปแล้วครับเป็นของว่าว
บายสุภกิจ
บายสุภกิจครับบายใช่ไหม บายบาย
โดย
โดยบายแปลว่าข้าวนี่
บายแปลว่าโดย
อ๋อนึกว่าบายซื้อบายแปลว่าซื้อ
บายนี่แปลหลายอย่างนะ
หลายอย่าง
ภาษาลาวแปลว่าอะไร
ภาษาลาวบายบายโอ้ไม่ใช่ บายก็แปลว่าอ๋อภาษาลาวบายบายแปลว่าอย่างกับบายนี่ คือไม่ต้องการแหละบายมันเอาเจ้าดอกอะไรอย่างเงี้ยหรอวะ
นี่พอเจ้าของทำไมดึงหางมันหลุด
มันหลุดไปเลย
มันกลัวเจ้าของ
จะขึ้นแก้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองถามกรรมการดูเด้อ ว่าวที่หางพันสายไฟน่ะ
ก็พี่น้องชาวว่าวนะครับก็ดูแลหางของท่านให้ดี
โอ้แสดงว่าทุกคนมีหาง
นะครับ
มีหางดูหางไว้
ดูแลหางท่านให้
อย่าให้หางขาดเด็ดขาด
ครับ
ว่าวที่ติดเมื่อกี้แหละค่ะหางติดสายไฟฟ้า
สายไฟ
ของสาเกตนคร
สาเกตนครนะครับ จะให้เขาแก้ตัวหรือเปล่าก็อยู่ที่กรรมการ แต่ว่าเขาขึ้นดีนะครับหางมันเดียวเดียวเดียวเองครับ
แต่ว่าขึ้นสวยมาก
ตอนนี้ลมเบื้องต่ำจะดีนะครับไม่สูงเกินไป
เหลืออีก 1 2 3 4 5 5ดวงครับ
คือลมถ้าลมมันจะพัดอยู่ตรงไหนนิ่งๆว่าวก็จะลดระดับตัวเองมาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ประมาณ 5ดวงครับ
หมายเลข16ครับ
เอาหมายเลข10
เขียวสยองแอร์ไลน์พร้อมทำการบิน
โอ้ โหสยอง
หมายเลข6ทีมงานสุญญะ
เขียวสยองแอร์ไลน์
หมายเลข16ครับ ทีมงานซิงเงอีกทีมหนึ่งครับ หมายเลข6
ท่านผู้ชมก็ถอยห่างด้วยนะครับเดี๋ยวหางไปเกี่ยวนะครับ
เดี๋ยวเอา
โอ้โห
เห็นไหมบอก
พ่อมันรีบ
มันจะเอาเจ้าของ
รีบ ของอีก
มันจะเอาเจ้าของขึ้นไปด้วย โอ้โหแม่ว่าวรักเจ้าของจะเอาเจ้าของขึ้นไปลอยอยู่บนนั้นด้วย เนี่ยเขาเรียกว่าว่าวกตัญญู ว่าวรักเจ้าของ จะเอาเจ้าของขึ้นไปลอยด้วย เสร็จแล้วมันก็จะปล่อยเจ้าของให้ตกลงมา เจ้าของก็จะคอหักเดี๋ยวที่นี่
แล้วมันจะเอาตัวรอดใช่ไหม
มันเอาตัวรอดเอาเจ้าของทิ้ง
ก็จะเรียกว่าว่าวกตัญญูได้ไหม
นี่แหละ
ต้องอกตัญญูสิจำปล่อยเจ้าของ
ตอนต้นกตัญญูตอนหลังอักกตัญญู และต่อไปนี้มีคนประคองว่าว สีแดง จะมาวางบนลู่เป็นว่าวใครเอ่ยเนาะโหประคองกันตั้ง10 คนนะครับ ว่าวไผ่เนาะหมายเลขเท่าไรเนาะ
สวยงามครับพี่น้องครับ
โอ้เห็นเด็กน้อยถือไอ้ฟองสีนี่นะเอามาเลียกินเล่นๆเนาะ
หมายเลข11พร้อมหรือยังครับ
หมายเลข11ยังไม่พร้อมครับ
ทีมงานพร้อมแล้ว
ยี
ครับ
โคกยายพรม
พร้อมแล้วครับ
11ครับ
หมายเลข11โคกยายพรม
โคกยายพรหมครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตกครับเป็นรูปจะว่ารูปยักษ์ก็ไม่เชิงรูปแล้วก็ไม่รู้เห็นแต่ลูกตา
หางครับระวังหาง
หางอีกแล้วระวังหางอีกแล้วนู่น โล่งอกไปทีนึกว่าจะไปพลาดเอาเวทียกเวทีขึ้นไปทางลำโอ้ยุ่งเลย
ว่าวยุวชนนะคะอีก2ทีมเป็นหลงอยู่ไหนเนาะเขาเริ่มแข่งกันแล้วนะว่าวยุวชน
นี่ ว่าวเยาวชน
ลงทะเบียน12ทีมตอนนี้มา10ทีมเหลืออีก2ทีม
สงสัยไปคุยกันตรงไหนละวะ
ไปนั่งคุยกันปรึกษางานกันตรงไหนเนาะให้รีบมาแข่งขันโดยเร็วเลย ยุวชนนะคะว่าวยุวชนอีก2ทีม ให้รีบมาที่เต็นท์อำนวยการ
เอาว่าวอีกตัวหนึ่งจะลงแล้วพี่น้องแล้ว
โอ้ สายการบินเขียวสยองแอร์ไลน์
โอ้ เขียวสยอง
เดี๋ยวตัวอย่างอะไร
แม่ โอ้เขียวสยอง้ดูฉันตั้งชื่อดีเนาะ
โอ
โอ้อันนี้มันยังโอ้โหมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งสยอง
เอาระวังนะพี่น้อง
เมื่อกี้นะครับ
เติม
โอ้
เจ้าของไม่พาหลับพานอนอย่างนี้เลย
ครับเจ้าของไม่ได้นอนเพราะว่าวขึ้นก็ดีใจงีบเดียวเท่านั้นเองว่าวลงเลยครับ
อันนี้มันสุดท้ายครับผม วันนี้มันสุดท้ายครับ
เอาอีกตัวหนึ่งจะลงทางนู้นแล้วครับนั่นไอ้เตียวสีขาวๆ
ทีมไหนพร้อมยกมือเลยนะครับ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้แต่ละทีมที่เตรียมว่าวมาแล้วถ้าท่านเตรียมพร้อมทุกอย่างยกมือเลยครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันปล่อยว่าวแอกยักษ์ขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อกรรมการ จะได้ดูลีลาและให้คะแนน
14
หมายเลข 14ครับ
พร้อมแล้ว
14ช่างโก้เมืองห้วยราช
เอาช่างโก้ห้วยราชครับโอ้โหมีใครวิ่งนำหน้าไปดูนะก็วิ่งไปทำไม
โอ้ย
ทีมงานช่างโก้นะครับ
โอ้โห ไปแล้วครับ
สะดุดหางนิดนึงระวังนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วนี่ระวังระวังใครจะเหยียบหางนะครับหางช่างโก้หางช่างโก้ยาวเหลือเกินเอาระวังเอาพี่น้องครับช่างโก้ไม่พอใจนะครับพี่น้องครับระวังระวัง
โอ้
อันตรายต้องมีโอ้ต้องมีครูอาพันธ์อีแล้วพันที่
โอ้ ย
โอ้
เดิมพันที่เดิมพันที่เดิมติดหรือเปล่าไม่ติดครับช่างโก้มีคาถาดีเอาในเอ็นเอาในโอครับเอายังพันอีนี้ยังมีอีกมีอีกอาจจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับมีอีกไหมมีอีกไหมจะพันอีกหรือเปล่าไม่ทันครับโอ้ผมจะหายใจควับเลยครับ
โอ้
แม่มีการมาทำฉันจะทำให้มันพันนะมันไม่พันนะว่า อ้าวทีมช่างโก้ลงแล้วครับตอนนี้ลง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 ครับเอาหัวลงไม่ลงนะครับเป็นลีลาของเขาครับช่างโก้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละขึ้นขึ้นลงลง
เอาไปแล้วไปแล้ว
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์จนเมียด่า
ตอนนี้กำลังลอยตัวนิ่งอยู่
จ้า พี่น้องชาวว่าวทั้งหลายถ้าผมพูดหยอกพูดแซวยังไงอย่าโกรธกันเนอะเราสร้างสีสันให้งานนี้สนุกสนานครับนั่นผมก็แซวคนนั้นแซวคนนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เพื่ออยากให้พี่น้องฟังไปกับเพลินไปหัวเราะไปเทศบาลตำบลห้วยราชกำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับพี่น้องบอพระโอนทั้งหลาย
ห้วยราช รูปอะไรเนาะ
รูปเหมือนรูปยักษ์หรือรูปอะไรนี่รูปพญาครุฑ
เหมือนราหูอมจันทร์นะครับ
ไปแล้วครับนี่ เอาแล้วครับนี่
ราหูอมจันทร์
อย่ายออย่ายอ
แสดงว่าเมื่อคืนไม่หลับไม่นอน
โอ้ ย โอ้โห ไปดูนะครับเสียชีวิตหรือยังถ้าสลบอยู่ครับ ก็ให้หน่วยพยาบาลไปเอายาดมให้ดมคาถาครับมันต้องมีคาถาเรียกลมครับเรียกพระพายให้พระพายปล่อยลมมาให้มันพอดีไม่อย่างนั้นว่าวมันลมไม่พอดีมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเมื่อท่องคาถาเสร็จแล้วเขาก็จะตั้งลำของว่าวขึ้นให้ประมาณ35 องศาแล้วก็ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าและมีคนเหยียบหางครับ
ขึ้นไปแล้ว โอ้ยใครจะมา
มีคนกลั่นแกล้งเหยียบหางครับมีคนกลั่นแกล้งต้องหาทนายครับทนายฟ้องเลยครับกลั่นแกล้งขนาดนี้ต้องฟ้องติดคุกประหารชีวิตเยอะนั่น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 เห็นไหมนั่นทำไมว่าวของเขาต้องเสียการทรงตัวครับ นี่เอามีใครยิงอีกยิงว่าวอีกครับพี่น้องกำลังพูดถึงที่
อาจารย์ครับ23ครับ
ต่อไปหมายเลข23ครับ ทำไมมีอะไรเขียวๆมัดอยู่ตรงว่าวนั่น เป็นผ้าดีมัดอยู่ตรงคอว่าวน่ะ
ก็เขาเอาจากผ้าคาดเอวจง
อ๋อเป็นผ้ามงคล
นี่แหละ ผ้ามงคลของช่าง
โอ้ผ้ามงคลมัดคอว่าวด้วยครับพี่น้องครับโอ้โห
ไม่ขึ้น
ว่าวช่างโก้
ไม่ขึ้นให้มันรู้ไป
มีผ้ามงคลครับ โอ้ จากลูออนดอร์ โอ้มีคาถาจากลูออนดอร์นี่มันธรรมดาทีนี้ นี่เห็นไหมขึ้นดีจน ไปเชียร์คู่กันว่าอันช่างโก้เราช่างโก้น้อยใจน้อยใจน้อยใจมีลูกออนดอร์อยู่ข้างบนโอ้โห นี่เอาขึ้นไปตั้งลำอีกทีหนึ่งครับว่าวมีการน้อยใจด้วย
สาเขตคือ31โดม30
โอ้นี่ มีท่าน กรรมการให้รายชื่อว่าวมาผิด ว่าวตัวนั้นชื่อนี่ชื่อนี่ชื่อผิดครับผมก็เลยพากผิดไปด้วย
โอ้เสียงธนูดังดีครับ
โอ้เสียงว่าวอยู่บนท้องฟ้าได้ยินถึงนี่ครับเสียงเอกเสียงเอกได้ยินถึงนี่ครับตั้งใจฟังดูสิครับ นั่น
โอ้เสียง
โอ้
ธนูครับเสียงแอกครับ
ได้ยินไปเอาเขาว่าได้ยินเสียงโมโหน้อยใจ โอ้โหคอหักเลยครับ พี่น้องครับเอาพยาบาลหน่วยกู้ภัยครับหน่วยกู้ภัยครับหน่วยกู้ชีพครับหน่วยกู้ชีพ